ตลอดการเดินทางนี้ซีมาในเทรนด์เสื้อมี hood ทุกวันเลยอะค่ะ ที่สำคัญก็คือเสื้อมี hood ทุกตัวที่ซีใส่ทั้งน่ารักแล้วก็ไฮเทคด้วยนะ เพราะเขามีหูฟังฝังมาในเสื้อ เหมือนใส่ซาวด์แทร็กให้การเดินทางหนีเที่ยวเนี่ยเพลินเลยค่ะ และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงนะคะ โซนที่เรียกได้ว่าเป็นโซนขึ้นชื่อมากๆนะคะ ยังคงอยู่ในเมืองคุราชิกินะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในโซนนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับยีนส์ซึ่งมียีนส์ที่มีชื่อเสียงอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยทีเดียว แล้วก็เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะ Exclusive มากเข้ามาเลย ว้าว คลาสสิกมาก ยีนที่นำเข้ามาจากสหรัฐในยุคแรกๆ เคยได้ยินตำนานแบบนี้ใช่ป่ะที่เขาพูดถึงเรื่องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ใส่กางเกงยีนซึ่งเนื้อผ้าแบบทนมากๆ ทีนี้ญี่ปุ่นเขาก็มาคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่มีกางเกงยีนบ้าง นั่นจึงเป็นแหล่งที่มาของพิพิธภัณฑ์ยีนแห่งนี้รวมไปถึงโรงงานยีนและอาณาบริเวณที่เกี่ยวกับยีนทั้งหมดของเขาค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นกางเกงยีนเก่าที่เป็นมือสองของฝรั่งจากอเมริกาที่เข้ามาที่ญี่ปุ่น
อันนี้เก่า จากอเมริกาฝรั่ง ใช่ค่ะ
มันไม่มีซิปไม่มีหูเข็มขัดที่ผู้ชายใส่ด้วย มันจะเป็นกระดุมรอบๆแบบนี้ เพราะว่าเขาจะใส่คล้ายๆเอี๊ยมอะเป็นสายขึ้นมานะคะ พอเราบอกว่าเราอยากจะสั่งตัดปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาตัวต้นแบบมาให้เราลองดู ขั้นตอนต่อมาคือการเลือกผ้าว่าจะเอายีนสีอะไรยีนเหนียวขนาดไหน และก็จะมี detail ของกระดุมหลากหลายแบบนะคะ ให้เราได้เลือก ราคานะคะ แพงที่สุดที่เคยตัดมาเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120,000 กว่าเยน ก็ประมาณแบบ 35,805 บาทอะค่ะ ต่อไปซีจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่าสีน้ำเงินเท่ๆของยีนเนี้ยเขาได้มาจากไหนกัน เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นวิธีการทำสียีนนะคะ ซึ่งก็มีสีที่ต้องได้จาก indigo นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีสมุนไพรที่เรียกว่า I A I I จะเป็นสีอีกลักษณะหนึ่งที่แล้วแต่คนชอบก็จะสี fade fade อ่อนๆนิดนึง อันซ้ายก็จะเป็นสมุนไพรตัวนี้ที่ซีพูดถึงเนี่ยนะคะ เอาละเริ่มแล้วนะแล้วก็เอากระดุมยัดเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วค่ะ ถีบไม่ออกนะคะ เขาเอาเท้ามาช่วยโอ้ง่ายจัง สวยอะช้อปปิ้ง โอ้ เล็กๆ แต่ของแน่นนะจ๊ะ ขอบคุณเสื้อมีฮูดสุดไฮเทคที่ทำให้ทริปนี้ไม่ขาดเสียงเพลงเลยค่ะ แถมกันแดดกันฝนโปรยๆได้ครบกับแบรนด์อเมริกาที่เขามาทำตลาดในเมืองไทยอย่าง HoodieBuddie ซึ่งเขาก็มีทั้งแบบผู้หญิงผู้ชาย ทริปนี้ซีใส่เสื้อเขาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณทาง iGadget ที่ขนเสื้อน่ารักไฮเทคมาให้นะคะ หูฟังเขาสิคันปากอยากบอกมากเลยว่ามาจากโรงงานผลิตหูฟังยี่ห้อดังของโลก ไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ ซักได้ด้วย จัดไปใครหาของขวัญอยู่ตัวเนี้ยเด็ด